มา สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Evers Time นะครับผม ซึ่งวันนี้ครับเราอยู่ใน minecraft Pixelmon Sloth ใน part ที่ที่เท่าไหร่นะ ที่สี่ปะน่าจะที่สี่นะครับ ก็ นี่คือบ้านผมยังสร้างไม่เสร็จยังปลูกผักสวนครัวยังไม่เสร็จเลยครับ เนี่ยบ้านผม คือดูโปเกมอนผมดิเนี่ยยากจนไหมไม่ใช่ โคตรยากจนอ่ะ ตอนนี้คือแบบผมคือแบบผมโคตรยากจนเลยทุกคนเซิร์ฟเวอร์เนี้ย คือแบบยากจนจะจัด ซึ่งไอ้คนที่ทำให้ตัวเองยากจนไม่ใช่ใครหรอก <laughs> ตัวเองนี่แหละ ผมอุตส่าห์ซื้อเมล็ดพืชพันธุ์มาเพื่อเอามาปลูกเล่นโอ้โหเพื่อเอามาปลูกฟาร์มนะยังยังขายไม่ได้เลยเพราะว่านี่ มันมันโตช้าไปหน่อยเออมันโตโคตรช้าเลยอ่ะ คือโตช้าช้าช้าจนไม่รู้จะช้าไงแล้วอ้าวเหยียบบั๊กเลยอ้าว คือไม่รู้มันจะช้าไปถึงไหนนะฮะไอ้พวกผักผักสวนครัวที่ผมปลูกไว้เนี่ยไอ้พวกต้นคงต้นข้าวไอ้ ข้าวอ้อยเนี่ยเออ ผมยังไม่ได้ไปหากระบองเพชรเลยเพราะว่าผมขี้เกียจหาแล้ว แป๊บนึงนะผมลองพิมพ์มันมีคำสั่งทับอะไรนะทับ shop ป่ะ S P มี S E ไหม S E sell อ้าวเมื่อกี้ผมเจอ sell แล้วแล้วผมกดผิดอ่ะ อ้าวผมกดผิดแป๊บนึงนะ sell เชี่ย มือผมเร็วไปหน่อยแป๊บนึงนะฮะเออ sell กู sell ไม่ได้ กู sell ไม่ได้ เอ่อ shop ขายของ กูผักสวนครัว sell sell my boy sell sell เอ้าผม sell ไม่ได้วะ ผมไม่สามารถสั่งซื้อสินค้านี้ได้เดี๋ยวกูไม่ได้จะสั่งซื้อแต่กูจะขาย กูจะขายไงอ่ะกูขายไม่ได้ฮะแป๊บนึงนะ กูไม่สามารถซื้อนี้ได้เอ้ยนี่ไง อ่า sell เออ sell ได้แล้วเชี่ย โอ้กว่าจะกด sell ได้ครับผมมีตังค์อยู่แค่นี้เองอ่ะหกสิบห้าบาท <laughs> เชี่ยกด sell ไม่ติดไอ้เวน พี่ผมกด sell ไม่ติดอ่ะ โคตรเห่ยเลย โอเคเราเรากด sell ได้แล้วนะครับผมมาฮะ มาเราก็วันนี้ฮะผมจะมานี่ นี่สล็อตผม สล็อตผมเนี่ย ผมจะเอาไป trade ครับไป world trading ครับผมทำการทับ W ขีดหนึ่งแล้วก็พิมพ์ชื่อไอ้สล็อตนี่ครับผม แล้วจริงเราควรจะตั้งชื่อมันก่อนแล้วค่อยขายนะ ค่อย world trade นะมันมันชื่อง่ายๆหน่อยนะครับทุกคนวันนี้ผมมานั่ง world trade ดีกว่า มาฮะโอ้เทได้เฮ้ย อ๋อเชี่ยแหลกเลย โอ้ยเชี่ยแหลกเลยทุกคนนี่ผมได้นี่มาทุกคนง่าเป็นอันตราบอลด้วยนะ เป็นไงครับผมนี่ฮะได้ได้ร่างได้ร่างแรกของซาไนท์มาครับผมชื่ออะไรนะผมลืมชื่อภาษาภาษาไทยแต่ว่าเก่งแฟรี่ภาษาอังกฤษฮะ โคตรเทพ มีการเช็ค ไอ วี ด้วยนะครับเออเซิร์ฟเวอร์นี้เช็ค ไอ วี ฮะ สามสิบเจ็ดฮะเอ้ยสามสิบเอ็ด ก็โอเคมันก็ไม่มีอะไรเสียหาย ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมีไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ได้คือผมนั่งขุดแร่เว้ยใต้ใต้ถุนบ้านผมเนี่ย มันมีนี่อยู่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าเออ dungeon เออดันเออ dungeon รถไอ้ dungeon รางรถไฟอ่ะ ผมไปนั่งขุดแร่มานะทุกคน โอเคเป้าหมายวันนี้ครับเป้าหมายวันนี้คือ World Trading เรียบร้อยแล้วอ่าเป้าหมายของเราอีกต่อไปนั่นก็คือทำการทางด้านของ การไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เมื่อวานผมไป World Trading เอาได้ไอ้นี่มาอ่าไม่ใช่ปิกาจูดินี่ นี่ได้โปเกมอน starter มาหนึ่งตัวครับเช็ค ไอ วี ปุ๊บ ปุ๊บแล้วผมก็กรีดร้องครับห้าสิบครับ <laughs> นี่วันนี้ผมจะเอามาปั้นนะเนี่ยเออ ตัวเนี้ยผมจะเอามาปั้นนะเพราะว่าผมไปจับมาได้แล้ว stat โคตรดี ไอ วี โคตรสูงคือโคตรพ่อโคตรแม่เก่งครับเอาง่ายๆนี่โคตรพ่อโคตรแม่เก่งไงเดี๋ยวคอยดูนะฮะทุกคนนี่แปดสิบเลย <laughs> เช็ค ไอ วี แค่นั้นแหละครับผมท่านผู้ชมครับดูนี่กุมขมับเลยเชี่ยโคตรเก่ง คือเก่งจัดๆไอ้เชี่ยโลกอีกแล้ว <laughs> no อะอะอะเออ กูตาย กูกลับมาใหม่ละ <laughs> ผมกลับมาใหม่ทุกคนเชี่ย กูตกตายแกอะไรวะ ผมไปนั่งอัพเวลอ่าเอ้ยอ่าผู้หูผมเอ้ยผมลืมเอาผู้หูเข้าทีม เออไม่เป็นไร เรามีนี่ด้วยนะครับผมเอ่อ เอช ยู ครับแล้วก็โปเกมอนฮันฮะ นี่ครับ quest จับโปเกมอนฮันครับผมสุดยอดจริงฮะจับกาเบียสฮะไอ้จับไอ้นี่เอ่อโมมันด้าแล้วก็ร่างสองโมมันด้าครับ คือเอาง่ายนะผมจะไปหาจับที่ไหนอันนี้ desert หาจับได้อยู่แล้วสบายแต่ปรากฏว่าผมมีแค่ลูกเดียวสิปัญหา <laughs> ผู้บอกผมมีลูกเดียวสิปัญหาผมอะ คือผมหาเงินจากทางด้านของไอ้โปเกมอนฮันฮะแล้วก็ไม่มีโปเกมอนเอ่อแจกฟรีต่อไปแล้วนะครับทุกคนก็คือ ต้องทำใจและศรัทธาว่าเมื่อไหร่กูจะได้ของฟรีแค่นั้นแหละฮะทุกคน ศรัทธาครับทุกคนศรัทธาครับ <laughs> เชื่อต้องศรัทธาจริงอะ อยากได้ของฟรีใช่ไหมก็ต้องศรัทธาครับเพื่อไหวมันจะโผล่มาให้เราเก็บ เก็บของฟรีเออ ผมเพิ่งเข้าเกมมาแค่ประมาณสิบแปดนาทีนะผมบอกไว้ก่อน มาทุกคนจิตลิตฮะ ก็คือวันนี้ผมคิดว่าจะไปเอ่อนี่ฮะไปหาฟอสซิลนะครับวันนี้แล้วผมจะไปหาฟอสซิลนะฮะเอากราฟกดไปที่ทางด้านของเอ้ยไม่ใช่โฮมโซเชียกดผิดโทษโทษโทษ วันนี้ผมจะไปนั่งหาฟอสซิลต่อนะครับ เพราะว่าผมนั่งออกทะเลไปแบบอะไรนะไป ไปฟาร์มฟอสซิลใช่ไหมโอเคผมก็จะไปฟาร์มฟอสซิลต่อเหมือนกันอีกรอบหนึ่ง ไปเลยบูเซล ไปเลยแมวน้ำมันคือแมวน้ำใช่ไหมใช่แหละมันคือแมวน้ำไปครับบูเซลของเรา ไปเลยหางเฮลิคอปเตอร์เอ้ยจะไปกดผิดปุ่มโทษ โทษทีครับทุกคนโทษทีโทษทีมาฮะ เออเอาเป็นมัน แล้วจริงเราบินบินไปน่าจะง่ายกว่านะ แต่ผมไม่บินว่ะโอ้ยเชี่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 ย ทุกคนคิดว่าแถวนี้มันจะมีฟอสซิลเหลืออยู่ไหม ผมคิดว่าไม่น่าเหลือแล้วนะเชื่อผมดิ ตรงนี้มันจะเหลือผมไหมเนี่ยเอ้ยเหลือว่ะไอ้เชี่ยทุกคนมันเหลือว่ะ ไม่เหลือเว้ยเฮ้ยเหลือเว้ยเหลือเว้ย เซตโก เซตตุละอืมนี่ คาบเลย ฮะเหลือเว้ย เหลืออีกก็เสร็จโจดีน้อง เออ ขุดยากเลยอันเนี้ย เสร็จโจนี่เออปล้นเลยจี้ซับ <laughs> ปล้นจี้อะทุกคน เสร็จโจนี่วะอย่างเงี้ย ไม่รอดไม่รอดไม่เหลือไม่เหลือ ไปเร็ว ได้ของสำคัญแล้วชิงแล้วไปเร็ว <laughs> เขาเรียกปล้นจี้ฮะทุกคนมานั่งหาฟอสซิลดีกว่าเอ้ยฟอสซิลตัวเดิมด้วยจบละ ผมอยากได้บูทิล่าฟอสซิลอ่ะผมอยากได้บูทิล่าอีกตัวหนึ่ง บูทิล่าที่ผมได้มาตัวแรกมันไอ้นี่มันไอ้นี่มันเขาเรียกว่าไง stat มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันไม่ค่อยดูดี ผมอยากได้อันที่มันจำว้าวฮะทุกคน <laughs> อุ้ยอยากได้ของจริงๆอ่ะเออจำว้าวว้าวอะไรประมาณนั้น มันไม่ค่อยจะมีคนมาหาตรงนี้เชื่อผมไหม โอเคช่างมันไปหาตรงอื่นเถอะ หืม อ๋อขุดตัวขุดไปแล้วนี่หว่า ไอเรานึกว่ายังไม่โดนขุดปะโถเอ้ย ไหนดูขี่ไปเรื่อยๆครับทุกคนชิวๆครับวันนี้ วันนี้อาจจะอัดมาเอ้ยผมอัดมาเก้านาทีแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยวันนี้ผมยังไม่ออกทะเลนะทุกคนนะ อยู่นี้ผมก็คิดว่าจะนั่งจับโปเกมอนแหละแต่ว่าผมไปโปเกมอนไม่มีสักลูกเลยฮะ คือเอาง่ายคือตัวยากจนจัด <laughs> ตัวยากจนจัดเลยครับเดอ คือคือไม่มีใครยากจนเท่าตูแล้วตอนเนี้ย คือไม่มีใครสู้ผมได้ครับคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ยี่สิบเก้าคนเออ ไอ้มีแค่กูคนเดียวที่ ping หนึ่งร้อยใช่กู ping หนึ่งร้อยไอ้เหี้ย <laughs> มีแค่กูคนเดียวที่ ping หนึ่งร้อยอะ <laughs> ไอ้เหี้ย ขอโทษที่ใช้คำหยาบนะทุกคนนะคือมันมันมันต้องใส่อารมณ์นิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบเข้าอรรถรสนะฮะอรรถรส คนเข้าใจคำว่าอรรถรสใช่ไหมคนดูช่องผมมันต้องรู้ไป ผมเชื่อว่าคนดูช่องผมต้องรู้เพราะคำว่าอรรถรสของผมนั้นมันมันหมายความว่าไง ก็คืออรรถรสแห่งความเกลือเด็กฮะ ไอเกมที่มันไม่ค่อยเกลือไงเกมไหมครับมันก็จับมันแค่นั้นแหละโง่ๆไป จับโง่ๆแค่นั้นแหละเออ พอเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเกมกาชาปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องถอนคำพูดเลยเชี่ย อ่าให้จับลูซี่อะไรอะลูซี่เลอะไรชื่ออะไรวะกูอ่านไม่ออก ถ้าผมว่าไม่มีพัฒนาการร่างโอเคฮะบักนะบักแตก อ่า เนี่ยจุดตรงนี้ก็หาของได้เหมือนกัน อย่าลืมนะครับตรงนี้คือ free zone นะทุกคนฮะ ผมเข้ามาป่าดงดิบแล้ว <laughs> ดูดิบูเซลผมนี่นี่นี่อย่างเท่อะบูเซลผมเป็นไงล่ะ บูเซลบูบูบู บูเซลอย่างตึงอะทุกคนเป็นไงโอ้เชีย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  อายายายาชับปะปะจุปะ ตาจัวอะคืออะโดเคนอะโชเดอะไรว่าไปต่อ อย่างเฟี้ยวบูเซลผมโคตรตึงฮะโคตรตึง หืม อ้าวเหี้ยค้างไอ้สัส อ่าโอเคกลับมาใหม่ไอ้เชี่ยเมื่อกี้นี่เกมค้างทุกคนเมื่อกี้เกมค้างไอ้เจ้าอย่าเกมค้างดิ โอ้เขายังเล่นไม่สนุกเลยบ้า เขาจ้าบุ๊กจ้า เชื่อผมไหม ว่าปูเซลตัวแม่งเดินเร็วมากเลยนะ เอาไปโปเกมอน โปเกมอนน้ำมันนะเดี๋ยวมันเดินเร็วมาก แต่สู้เต่าผมไม่ได้ไปเลยเต่าขนองอือหือวันละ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 อืมวัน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  วันละอืมเต่าขนองกูตกน้ำโชว์ไปถึงสเต็ปทวน ไปเดี๋ยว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 หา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 โปเกมอนหาโปเกมอน แล้วขี่มานี่ไปเต่าทะเล เอ้ยเดี๋ยวผมขอเก็บ water stone ดีกว่านะ ขออนุญาตเก็บ water stone นะครับทุกคนฮะ ลงล่างมา นี่เป้าหมาย ขออนุญาตเก็บ Water Stone นะครับ เผื่อจะเอาไว้วิวัฒนาการโปเกมอนธาตุน้ำที่ผมจะจับในครั้งต่อไปนะครับทุกคน เออ คือผมต้องจับไอ้พวกโปเกมอนธาตุน้ำตัวอื่นด้วยนะฮะ ไม่ใช่มีแค่ไอ้บูเซลตัวเดียวนะทุกคน เพราะผมอยากได้นิวนิวโรโบ เอ้ยนิวมันชื่อนิวโรโบป่ะวะ ผมลืมชื่อมันว่ะ แต่ตระกูลนิวนิวเหมือนกันอะเออ ว่ามันตระกูลนิวฮะทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวใช่ตัวเดียวที่ผมพูดถึงหรือเปล่านะ ยูโรโปตระกูลนิวทั้งหลาย ตระกูลไอ้กบลูกออสนะฮะทุกคน เออผมขุดมาเท่าไหร่แล้ว ผมขุดมาสามอัน ตรงนี้มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ไม่ไม่ใช่มีไม่ค่อยเยอะ มันเรียกว่ามีเยอะแหละ แต่แต่มันไม่พอ ให้ขุดง่ายว่ะ <laughs> อันนี้ขุดง่ายเว้ย ไม่ต้องออกแรงให้เสียแรงเปล่าเลย ขุดเลย อืม โอเคฮะทุกคน ขุดแร่ pickaxe ผมไม่จะแตกแล้ว <laughs> pickaxe ruby ผมจะแตกแล้วทุกคน มันจะพังแล้วฮะ ขุดประตูกลับบ้านไปแล้ว เขาว่า ใช้คุ้ม ยิ่งไม่ค่อยจะมีงบซื้อของในเกมอยู่ คือแบบเรานี่แบบยากจนแบบยากจนชาติเลยทุกคน <laughs> โคตรยากจนเลยอ่ะ โอ้คูณไปเท่าไหร่ละไอ้เก้าละโอเคครับ water stone นี่หนึ่งลูกอะครับน้อง อะไรวะน่าสงสัยเป็นประกาย บล็อกอะไรวะ เออสองแสนก็อยู่อยู่แค่บล็อกเดียวด้วยนะ แปลกว่ะ โอ้โห water stone อะไรวะนั่นน่ะเชี่ยตัวนั่งขู่แทบเป็นแทบตายมั้งน่ะ โอ้โห เพียบเลย ดูดิ ไอ้ไอ้ไอ้จุดเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห water stone อย่างเยอะเลยทุกคน ผมไม่เจอเนี่ยนะ ไอ้สิ่งที่ผมตามหาอยู่ เออ ไม่เจอเลย มันไม่เจอเลยเว้ย ฟอสซงฟอสซิลมันหายไปไหนหมดเนี่ย นี่ก็ ocean นะครับเนี่ย ไม่ใช่ deep ocean นะ deep ocean มันจะหาง่ายกว่านี้ อันนี้ ocean ปกติ ก็น่าจะหาง่ายเท่ากัน แต่ไม่มีสักกระแดง มันไม่เกิดอะมันไม่มันไม่มีสปาวหน่อยแล้วนั่นใครอ๋อเชี่ยกูรู้แล้ว มีคนแม่งขุดตัดหน้ากูไปซะแล้ว <laughs> มีคนขุดตัดหน้าตูไปซะแล้วตูก็ว่าไอ้เชี่ยทำไมมันไม่มีวะแม่งตัวขุดตัดหน้าไปแล้วว่าเวรกรรม จะบาไรเซอร์หรือกรูเงยเออขึ้นมาสักหน่อยเออจะตก ไปฮะลงล่างต่อ ไปทุกคนหาต่อครับจังหวะนี้ อืม ไปเลยเฮลิคอปเฮลิคอปเตอร์ <laughs> กูนั่งหาโปเกมอนไปวันนี้เพลินๆ เดี๋ยวคนดูมันจะเพลินกับตูหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่ง เอาคลิปอัดคลิปอย่างเดียวจ้าไม่ได้ลงไม่ได้ไลค์มีแต่คลิปแบบนี้นี่แหละ โอ้โห รู้สังเกตได้เลยนะไอ้ไอ้หลุมหลุมบ่อๆนี่คือไม่ใช่อะไรนะใช่มีคนขุดไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยมีคนขุดไปซะแล้วไม่จริงนะ คืออะไรวะเนี่ย ทิ้งไว้ก่อน มันคืออะไรก็ไม่รู้กินได้หรือเปล่า ถ้ากินไม่ได้กูกูกูไม่กินอ่ะ เชี่ยไปตบสาหร่ายทะเลเล่นเมื่อกี้นี้ ไปตบสาหร่ายทำไม ไปเลยสุสาครไม่ใช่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 ละสุสาครมาทำไมอ่ะ มาได้ไงเนี่ย ตามหาทะเลทรายตามหาฟอสซิลสรุปคือ จุดประสงค์มันก็คือจุดประสงค์เดียวกันก็แค่ หาหาแตกต่างกันแค่นั้นเอง จุดประสงค์เดียวกันครับมันไม่แตกต่างกันมากนะครับทุกคน เออไม่แตกต่างกันมาก ตาดาดาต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 า เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงจปาอัตตาจัว คนดูคนสงสัยว่าพี่เมื่อไหร่มึงจะขี่ขี่นกเออว่ะกูลืมไปเลยกูมีนกดีว่ะ กูมีนกดีว่ะตูก็ลืมไปเลยเจ้า กูจะวิ่งทำไมตูมีนกดิเออบินไปก็จบแล้ว <laughs> บินไปก็จบแล้วไอ้สอง โทษทีกูลืม แม่งเอ้ยตูก็ลืมไปเลยไอ้เชี่ยตูมีนกนี่ว่ะแล้วตูจะเดินโง่ๆทำไม เออตูลืมไปได้ไงวะเนี่ยไอ้เชี่ยจบละ อัดมาอัดมาสิบเจ็ดนาทีเชี่ยสุดท้ายแม่ง <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยบ้าตามหาพื้นที่ใหม่ตามหา ตามหากระบองเพชรกระโถถังกระมัง ไปเลยบินไปเลยออกทะเล ทะเล ไปเลยไปเลยจาราตา นี่มันไบโอหิมะเนี่ยคน ผมบินมานี่มันไบโอหิมะทั้งนั้นเลยนะ ไม่เชื่อว่าไบโอหิมะ โอ้ยปิดไอ้ไอ้พวกหน้าทงหน้าต่างทิ้งเลย เออบินไป ชิวๆเข้าบนนี้ หืม ถ้ามันมีแสงไฟตรงนี้วะ เอ๊ะทำไมมันมีแสงไฟวะ เดี๋ยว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  เฮ้ยแปลกดีวะเฮ้ยอยู่ดีๆก็มีแสงไฟเฉยตรงนั้นอ่ะเออไม่มีอะไรทั้งสิ้นอ่ะเออแปลก ผมเห็นทีทุกงงทีครับจังหวะนี้ เอากด เอฟ หนึ่ง ดู อาเชียแมปบั๊กไอเวน ปิดหน้าต่างแมปปุ๊บแมปบั๊กเลยบ้า โอ้ยผมขี่มาทั้งหมด นี่ผมไม่อยู่พิกัดไอ้ลบ ลบสามพันเจ็ดร้อยเนี่ย เออบินมาตั้งนานไม่เจออะไรเลยเหรอ ไม่เจอสิ่งที่ผมตามหาอย่างเช่นแบบโอ้ยเชี่ยทรายทะเลทรายไม่เจอเลยเว้ย เออแต่อะไรก็ไม่รู้ จุดไบโอมสร้างบ้านทั้งนั้นเลยนะที่ผมเห็นอยู่เนี่ย แป๊บนึงนะฮะอ่านมายี่สิบนาทีแล้วนะฮะ เชี่ย เอ้ยไม่เจอหนทางโอ้ยเชี่ยเกือบรู้ เกือบชนต้นไม้แล้วไงตัว ไม่เจอหนทางเปลี่ยนแปลง ใดๆได้เลย บินเข้าไป ในจุด ตูร้องอะไรเนี่ยตูพูดอะไรเนี่ย ว่างๆครับมันว่างเชียตูว่างมากขี่เพลินเลยบินเพลิน ผมบินเพลินมากเลยเนี่ย เขาปวดนิ้วอ่ะ นิ้วชี้กับนิ้วนิ้ว เอ้ยนิ้วกลางกับนิ้วโป้งผมปวดนิ้วมากเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นนิ้วนางแล้วก็ใช้นิ้วโป้งเดินแล้วใช้นิ้วโป้งบินแล้วกันอืม ผมคิดว่าผมได้เสียก็วันนี้แหละ พูดดิมีแต่ biome อะไรเนี่ย เชี่ยมีแต่ biome อะไรครับเนี่ย โคตรกลางทั้งนั้นเลยย่า biome กลางๆเลยสอง กูยอมครับ ไม่เชื่อกูอยากเปิด พี ซี มากเลยอะเดี๋ยวขอ warp กัน กูขอ warp กลับแล้วค่อยมาบินใหม่ครั้งหน้า ครั้งนี้เอาเป็นเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปวันนี้ก็ตัดเพียงเท่านี้ครับผม bye ครับฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง Evers Time ด้วยครับผม bye ครับ